ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ มาโมโคมไฟตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นโคมไฟที่ใช้แบต สอง เอ สาม ก้อนนะครับ สอง เอ สาม ก้อน อนุกรมกันนะครับ เป็น สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะ modify ก็คือว่าผมจะทำให้โคมไฟตัวนี้ใช้แบต ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เพราะว่าไอ้แบต สอง เอ ผมก็ไม่ค่อยอยากใช้แล้วนะครับ มันเปลืองครับ โอเคครับ โดยที่ผม ใช้ อ่านี่อันนี้คือ ที่ใส่แบตนะครับ ที่ จุด ตรงท้ายฐานของโคมไฟนะครับ ที่ใส่แบต จะเป็นต่อแบบอนุกรมกัน สาม ก้อน สอง เอ นะครับ มันจะเป็นสลับกันหัวต่อท้ายนะครับ โดยที่ผมจะใช้โมดูลตัวนี้ครับ ที พี สี่ศูนย์ห้าหก มา modify นะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้ ผมก็ซื้อมานานแล้วล่ะ มันก็ราคา ราคาถูก ห้าบาท สิบ บาท ซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากมันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันจะ input input รับเข้านี่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ เป็นโมดูลที่ใช้ชาร์จแบต ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ชาร์จเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ กระแสในการชาร์จ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ ตัดโวลต์ต่ำที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ คือตัดโวลต์ต่ำ ถ้าแบตมันต่ำแล้วเนี่ย โมดูลตัวนี้จะช่วย save แบตไว้นะครับเนี่ยตัดโวลต์ต่ำ ตรงนี้คือสำคัญที่มีตัดโวลต์ต่ำ แต่การทำงานของ ที พี สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ ภาค output มันจะเป็น โวลต์ที่เท่ากับโวลต์ของแบตเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดูนะครับ คือประมาณว่าเราเอาที่ชาร์จมือถือ มาชาร์จตรงหัวมันอะ ตรงหัว เนี่ยชาร์จ พอชาร์จแบต สามจุดเจ็ด โวลต์เต็มแล้วมันจะเป็น สี่จุดสอง โวลต์นะครับ และตัวภาค output มันจะเป็นโวลต์ของแบตนะครับ อันนี้ผม วัดให้ดูว่าไฟที่อยู่ ไฟในการชาร์จแบตเขาจะ ออกมาเป็นแปลงออกมาเป็น สี่จุดสอง สี่จุดสาม โวลต์เลยนะครับ จากไฟ ห้า โวลต์ที่เราต่อจาก ที่ชาร์จมือถือนะครับ นะครับ ทั้ง ตรงแบตแล้วก็ตรง output นะครับ ผมก็จะวัดให้ดูตอนที่เราชาร์จนะครับ ตอนที่เราชาร์จแบต ด้วย นี่ครับระหว่างชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นไฟแดงนะครับพอชาร์จเต็มแล้วมันจะเป็นขึ้นไฟน้ำเงินขึ้นมา สีน้ำเงินหลอดไฟอยู่ใกล้ๆกันนะครับ คือไอ้โมดูลตัวนี้นะ ถ้าเราจะใช้ประโยชน์ในการชาร์จแบตลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์นี่มันมันก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่ามันจะมีโมดูลอีกตัวหนึ่งที่มัน มันพอภาค output เป็นห้าโวลต์นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้โมดูลตัวนั้นมากกว่า เพราะว่าผมเห็นภาค output มันมันใช้ได้เลยห้าโวลต์ที่มันแปลงกลับให้เป็นห้าโวลต์ให้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ ผมเพิ่งเห็นประโยชน์มันนะครับ นี่ครับ วัดได้ สี่จุดสอง โวลต์นะครับแล้วก็ตรง output จะอยู่ที่ สี่จุดสอง เหมือนกัน output ก็จะเป็นโวลต์ของแบตนะครับหรือว่าโวลต์ถ้ายังถ้าต่อชาร์จก็เป็นโวลต์ของการชาร์จ นะฮะ ตรงภาค output เนี่ย มันไม่ได้แปลงขึ้นเป็นห้าโวลต์ให้นะครับ ก็หลายหลายหลายร้านค้าที่เอาไปขายเขาก็จะทำเป็นภาพให้ดูว่าไอ้ตัวนี้แล้วก็ต่อแบบนี้ต่อแบบนี้เลยกระชาร์จแบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับแล้วก็บางร้านค้าเขาจะต่อภาค output ก็ต่อไปกับ step up ห้าโวลต์นะครับในการใช้งาน นะครับ แต่ตัวนี้ผมเห็นประโยชน์ในการใช้แล้วคือว่า ถ้าเราจะใช้ โวลต์ของแบตนะครับโวลต์ของแบตเลยคือว่า แบต สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย เอ่อเราจะใช้กับอุปกรณ์ ที่ใช้ถ่าน สอง เอ หรือ สาม เอ อนุกรมกัน สาม ก้อนนะครับมันจะเป็นการใช้ไฟที่ประมาณ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ นั่นแหละครับเราจะใช้ อันนี้เลย ภาค output ของตัวนี้แหละ คือเป็นโวลต์ของแบตในการใช้งานนะครับ เนี่ยอันนี้ผมจะให้ดูโมดูลอีกตัวหนึ่ง ที่มันมันดูขนาดเล็กกว่านะ แต่มันมีมันมีทั้งข้างบนข้างล่างอ่ะตัวเนี้ย มันดูขนาดเล็กกว่าแล้วมันก็ เออเป็นได้ทั้งภาค output ที่ห้าโวลต์นะครับตัวนี้แต่ก่อนผมผมก็ใช้แต่ตัวนี้แหละนะครับเพราะว่ามันได้ใช้ประโยชน์ กับไฟห้าโวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ เริ่มเห็นว่า ที พี สี่ศูนย์ห้าหก มันมีเอ่อมันมีประโยชน์ในการใช้ละ เนี่ยโมดูลตัวนี้จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ เอ็น สาม พี นะเวลาเพื่อนๆค้นนะครับโมดูลตัวนี้ โมดูลตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ แล้วแล้วยิ่งเป็นเอ่ออยู่ในกล่องที่เป็น power bank ดี ไอ วาย ด้วย กล่องนี้เอ่อมันมันจะมีฝาปิดด้วย ประมาณยี่สิบบาทนะ อันนี้มันน่าจะ มันน่าจะเหมาะกว่านะครับถ้าใช้ในการทั้งชาร์จแบต สามจุดเจ็ด โวลต์แล้วก็ใช้งาน ห้า โวลต์นะครับ แต่ ไอ ที พี สี่ศูนย์ห้าหก ที่จะเอามาโมโคมไฟ ตัวเนี้ย เราจะ ใช้ประโยชน์จากทั้งการชาร์จ และทั้งการป้องกันแบตและก็ใช้ประโยชน์จากภาค output ที่มันเท่ากับแบตนะครับ ไม่มีการแปลงไม่มีการแปลงจาก จากแบต อัพขึ้นมาเป็นไฟเท่ากับแบตเลยนะครับแต่จะมีภาคของการป้องกันแบตด้วยป้องกันโวลต์ต่ำนี่ฮะเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละ ซึ่งประโยชน์ตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะมีอุปกรณ์ที่ใช้เอาใช้แบตใช้แบตแล้วมัน ใช้แบต สอง เอ หรือ สาม เอ สาม ก้อนอนุกรมกัน ตัวนี้น่าจะเอาเอาเราใช้กับ เอาแบตลิเธียมอะ ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ มาใช้ประโยชน์ต่อได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบแบนๆแล้วก็แบบกลมๆแบตลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับที่มันสามารถชาร์จได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับแบตลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์ชาร์จเต็มอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง โวลต์เนี่ย เนี่ยเราจะใช้โมดูล ที พี สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ เป็นตัวเอกเลยในการ modify นะครับ แล้วแบตแบตนี้มัน เอ่อชาร์จซ้ำได้เยอะนะครับ สองสาม สองสามปีอะ ชาร์จทุกวันเคยเคยเอาไปทำโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ใช้แบต ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์อยู่ครับ สองสาม ปีก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับโดยที่แบตที่ผมจะเอามา modify โคมไฟตัวนี้ผมจะใช้แบต ลิเธียมไอออน ขนาด หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งผมกะดูแล้วมันจะพอที่จะเข้าตรงนี้ได้นะครับ เข้ากรอบตรงนี้ได้ถ้า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มันจะยาวไปนะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ความยาวห้าเซนนะครับความยาวห้าเซน สิบสี่ตัวหน้าคือ หนึ่งจุดสี่ เซนที่เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ตัวห้าศูนย์ศูนย์ก็คือตัวห้าเซนความสูงอะ นี่นะครับ ภาค output มัน เนี่ย แต่ก่อนงงอะ output output เท่ากับแบตเราจะใช้อะไร นะครับ แล้วแต่แต่ตอนนี้พอเริ่มเล่นหลอดไฟเยอะๆเราใช้หลอดสามโวลต์ที่มัน ไปสัก สามจุดเจ็ด หรือ สี่ โวลต์อะ หลอดสามโวลต์เอามาใช้ได้นะครับสามโวลต์ที่เป็นหลอดครอบอะ เพราะว่าโคมไฟตัวนี้ก็ใช้หลอดสามโวลต์นะครับนี่ครับ ถ้าเรามีถ้าอุปกรณ์ของเราที่ใช้ดาฐานอะ เราเอารางที่เป็น รางที่ต่ออนุกรมกันออกนะครับมันก็จะเหลืออยู่สองขั้วนะครับ เนี่ย ขั้วบวกขั้วลบเหลือสองขั้วแล้วเราก็เอาสายมาต่อตรงขั้วบวกขั้วลบนั่นเลย ผมก็จะเจาะ ตรงกลางเจาะเฉียง นะครับ แล้วเอาแบตวาง แล้วก็เอาขั้วบวกเอา บวกลบจากแบตบวกลบจากวงจรอะ ที่มันออกไปเป็นเอาพุตอะมาต่อกับนี่ครับต่อกับขั้ว บวกลบของ โคมไฟนะครับ เนี่ยเป็นภาคเอาพุตที่เราเอามาต่อเข้ากับโคมไฟเลย ภาคเอาพุตจะเท่ากับแบตนะครับ ซึ่งโคมไฟตัวนี้ใช้หลอดไฟสามโวลต์ สามถึงสี่โวลต์ช่วงนี้ใช้ได้นะครับไอตัวนี้จะเป็นสวิตช์เวลาเราดึงขึ้นอ่ะไอตัวสวิตช์นี้มันจะปล่อย ทำให้หลอดไฟติด นี่ครับ นี่อันนี้คือผมได้ modify แล้วนะครับตัวนี้ครับ จะเห็นว่าที่มาจาก แบตหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ผมก็ต่อเข้า B บวก B ลบนะครับนี่ B บวก B ลบ แบตหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์เป็น ถ้าเพื่อนๆค้นนะมันจะเป็นแบตรถบังคับ หาซื้อง่าย คำว่าหาซื้อง่ายคือราคามันจะไม่แพงด้วยมันจะมีราคา ไม่เกินร้อยห้าสิบถึงร้อยนี่มีความจุประมาณแปด แปดมิลลิแอมป์อาวแปดร้อยมิลลิแอมป์อาวถึงพันมิลลิแอมป์อาวก็มีมากกว่านั้นก็มีนะครับแต่มันจะราคาสูงขึ้นไปอีก ครับภาค output นะครับ output ที่เป็นบวกลบเนี่ยผมก็จะต่อเข้ากับ บวกลบของขั้วของโคม แค่นั้นเองนะครับ เราก็ได้ใช้โคมไฟ แบบนี้กับแบตลิเธียมไอออนแล้วนะครับนี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ สามจุดเจ็ด โวลต์เป็นชื่อเรียกแบตเฉยๆชาร์จเต็มมันอยู่ที่ สี่ ประมาณ สี่จุดหนึ่ง นั่นแหละชาร์จเต็มนะครับ แล้วช่วงโวลต์มันจะตกลงมาเวลาเราใช้งานไป ตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆจน ตัดโวลต์ต่ำไม่ควรใช้ต่ำกว่า สองจุดห้า โวลต์นะครับซึ่งตัว ที พี สี่ศูนย์ห้าหก นะครับมันก็ มีตัดโวลต์ต่ำให้นะครับมันจะ save แบตเรานะครับ นี่ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับกับการใช้งาน ที พี สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับราคาห้าบาทสิบบาทครับลองหาดูนะครับ ซื้อจากร้านต่างประเทศก็ ก็มีมีเยอะที่เขาขายนะครับ นี่ครับโคมไฟตัวนี้ท้ายมันเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นเสน่ห์เสน่ห์ของโคมไฟตัวนี้มันเป็นแม่เหล็ก มันดูดได้แล้วก็ มีที่คล้องด้วยนะครับ ผมได้มานานแล้ว แม่ซื้อให้นะครับแม่ไม่รู้ใครเอามา ขายให้แกนะครับแกก็เลยซื้อ นะครับ ผมก็เลยเห็นมันใช้แบต สอง เอ สาม เอ ไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ครับใช้แบตที่มัน ชาร์จลำบากถ้ามันคือ สอง เอ สาม เอ มันมีแบบชาร์จได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่จะถ้าเอาแบบชาร์จไม่ได้มันก็ใช้แบบเปลืองอ่ะ นี่แต่ถ้าเอามาใช้แบตลิเธียมแบบนี้โอ้แบบ ใช้ได้สบายใจนะครับใช้ได้สบายใจมันชาร์จซ้ำได้เยอะนะครับนี่ผมจะให้ดูตอนชาร์จ นี่ครับชาร์จ ไฟขึ้น เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนไป กับการใช้งาน ที พี สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนเผื่อเพื่อนมีไอเดียในการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับการใช้แบตลิเธียมไอออนกับอุปกรณ์ใช้ พลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับก็จะจบด้วยการใช้งานของโคมไฟตัวนี้แหละ โคมไฟท้ายแม่เหล็กนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ